วันนี้เราไปได้ขนมคิเมสึโนะไยบะมานะคะ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรมานะคะ นี่ค่ะ มีรสอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบลงมาให้เห็น นี่ค่ะ เห็นกันยัง เริ่มจากอันแรกเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่ น้องอิงเขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้คือตัว
เนสโก
เนซึโกะ อันนี้คือเนซึโกะนะคะ อายิบานันเดสกาปะปะ รสชาติ
うん、エビ。
味。
เอ บี อันนี้เป็นรสกุ้งนะคะ
うん。
ตัวนี้รสกุ้งนะคะ
うん、絶対A。
ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ
うん。
ฮาจิจูเองกันนะ
กุ้ง
はちじゅうえん。そうだね。
อ่าฮาจิจูเองประมาณเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ สิบแปดบาทไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ สิบ แต่สามยี่สิบ ประมาณยี่สิบกว่าบาทเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเนซึโกะค่ะ ตัวต่อไปค่ะ น้องอิงแนะนำหน่อย ตัวนี้คือ
โทมิโอกะ
โทมิโอกะกิวใช่ไหม อันนี้เป็นรสอะไร นั่นโนอาจิเดสกะปะปะโคเร
これは黒ココアだね。
คุโรโกโกะ
うん。
อ่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ น่าจะคล้ายๆ น่าจะคล้ายโอริโอนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนี่ค่ะ พระเอกของเรา อ่ะ อันนี้ ทันจิโร่นะคะ ทันจิโร่โคเรวานานิ
チョコチップ。
ช็อกโกชิปช็อกโกแลตชิพนะคะ
チョ
ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตชิพ
ショ
น้ำไม่นั่นเดสกะโคเร โอเบเตไน
伊之助。
อิโนสุเกะ ชื่อเต็มเขาชื่ออะไร
なんだっけ。
นั่น
何や
อิโนสุเกะโนนาไมกะ ไอ้นั่นเนาะ
ハシビラ
ฮาชิ
ハシビラ、うん。
ฮาชิบิระ อิโนสุเกะ อายุนันเดสกะ
プチポテト、
อุจิโปเตโต้โป
コンソメ。コンソメ。
โปเตโต้
コンソメポテ。
โปเตโต้เขาคนอะไรนะ
เล
คล้ายๆเลนะคะ คล้ายๆเล
コンソメあったよ、コンソメ。
โคโซโคโซแมง
コンソメ。
คอนโซเมะ
コンソメスープとかあるでしょ。
ซุป
ああ、今日もさ、
คง
อ่ารสข้าวโพด
ああ、
น่าจะเป็น อ่า รสข้าวโพด
あ
รสข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือตัวผู้หญิงนี่แม่ไม่ค่อยรู้จักนะคะ นี่คือตัวอะไรคะ น้ำไม้นั่นเหรอ นั่น นั่นเหรอกันนะ อุปเตไนคนโนน้ำไม้เอานาโนโกะ อุปเตไน ลืมนะคะ แม่ลืม
誰
ใครจำได้ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ตัวนี้รสชาติอายิวานันเดสกะ
かい。ショコランクトチャ
ช็อก
うん。
何
ラングドシャ、ドシャ。
チョ
ตัวนี้น่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ
チョコ
なんだこれ。
ไส้ช็อกโกแลต สกิโนะ สกิโนะวะ
うん。
โคโน โคโนโอนะวะ
カラチ
ชื่ออะไรนะคะ
カラチ
คัลโลจิ ไหนไหนกล้องอยู่นี่ อ่า คัลโลจิ นี่ตัวนี้แม่ชอบเขาอยู่ รสอะไรตัวนี้น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะ เท่าที่แม่ดู
うん、ストロベリー。
สตรอเบอรี่ ต่อไปคนนี้ ชู
うん。
อันนี้ล่ะ
キョキョジロ
เคียวจิโร่นะคะ
教授郎。
เคียวจิโร่ที่ล่าสุดภาคล่าสุดที่เพิ่งตายไปนะคะ
キョジロ
เคียวจิโร่พระเอกของเรา เราไปดูน้องอิงร้องไห้ตามเลยนะคะหนังเรื่องนี้ไปดูในโรง อันนี้คือ
れ煉獄杏寿郎。
あ、煉獄。煉獄さん。
อเลงโกกุ นั่นโนอายิปะปะ
お、
อูซึ
薄塩。
塩。
うすし、
ชิโออันนี้เป็นรสชาติ
塩、เกลือ
うん。
รสชาติเกลือนะคะ ซึกิโนะ
เซนิส
ไซโกะ
เซนิสึ
เซนอิสึโคเรอาริสรากาสกิอันนี้
うん。うん。
เซนอิสึนะคะ ตัวนี้เป็นเซนอิสึนะคะ วันนี้เราจะมาชิมกันทั้งหมดมีกี่รสสองสี่หกแปดแปดรสนะคะ วันนี้เราเหมามาหมดเลยนะคะ
สี่หก แปด
まゆり。
ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากเลยเดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะคะ
มายุรี
อันนี้คือมายูริใช่ไหม
いや、わかんないわかんない。
わかんないの。
มายุริ。